เทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ ยิ่งจะตกมาเรื่อยๆครับกระหน่ำลงมาเต็มที่ครับผม โอ้ครับเนี่ยฮะ ถ้าตกอย่างนี้ก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับ ถ้าตกหนักอย่างนี้ฮะท่วมแน่นอน เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ต่ำมากครับ น้ำท่วมแน่นอนครับตรงนี้ ถ้าสถานการณ์แบบนี้นะครับผมถ้าตกแบบนี้ฮะ วันนี้มีน้ำท่วมแน่นอนครับ โอ้โหครับ ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จะออกมาเร็วหรือเปล่าครับเนี่ยฮะถ้าตกสภาพนี้ อ่าน้ำไหลลงไม่ทันแน่นอนครับเพราะว่าน้ำจะระบายไม่ทันครับ โอ้โห ต้องถอยรถหนีแล้วนี่ อยู่ไม่ได้ครับแบบนี้อยู่ไม่ได้ครับ โอ้แต่สารวัตร ทำไมมันตกดีแท้ <laughs> ตายตายตายครับเทศบาลบุรีรัมย์ก็สุรินทร์ครับ ทะลุ ถล่มแล้วครับพี่น้อง โอ้โหครับ ไม่มีลมครับมาลงมานิ่งๆเลยครับอย่างนี้เนาะ ท่วมแน่นอน ก็ขยับรถหนีแล้วนี่ ไว้ใจไม่ได้ครับน้ำขึ้นเร็วมากครับ ตรงนี้ขาประจำนะครับแป๊บเดียวเป็นทะเลแน่นอนเนาะ เอาออกไม่ทันนี่มีสิทธิ์จมครับ แล้วก็ร้านเรามีปัญหาแน่นอนครับแต่แบบนี้ ต้องรีบเคลียร์ของขึ้นครับดังนั้นปัญหาเกิดแน่นอนครับ โอ้ครับ เทแบบฟ้ารั่วเลยครับทีนี้ โอ้โห น้ำขึ้นมาแล้วครับ โอ้ครับนี่ครับแป๊บเดียวครับผม เนี่ยฮะแป๊บเดียวครับผม ภาวนาให้หยุดครับถ้าไม่หยุดนี่ท่วมแน่นอนครับ ถ้าไม่หยุดนี่ ได้เห็นทะเลตรงนี้แน่นอนครับ เพราะว่าน้ำตรงไหลมาตรงนี้ทั้งหมดครับแล้วก็ระบายไม่ทันครับ ไหนมาใส่ ไหนมาใส่ มาใส่ มีผ้ากันฝนไหมเนี่ย ให้ไปตุ้มเอาออกเดี๋ยวล้มตัวนี้นี่ นี่ไหนเขาไง มาใครเนี่ย โอ้ครับพี่น้องครับ ถ้าไม่หยุดครับ ได้เห็นทะเลตรงนี้แน่นอน เออซาซาลงมามากแล้วครับเนาะ ซาซาแบบนี้ก็ถือว่า ยังพอไหลทันครับเพราะว่าน้ำมันจะไหลลงไปเรื่อยๆเนาะระบายลงไปเรื่อยครับแต่ถ้า ตกแบบกระหน่ำไม่หยุดนี่ฮะถ้าแบบไม่หยุดเลยอ่ะ ท่วมแน่นอนครับน้ำขึ้นท่วมแน่นอนเนี่ยรถตรงนี้ต้องรีบเอาออกครับผม ถ้าไม่เอาออกเด ท่วมแน่นอนครับ ผมอยู่ตรงนี้มายี่สิบปีครับเหมือนเดิมเช่นเคยครับระบายน้ำไม่ทันครับ ไม่ว่าแต่ที่ไหนครับตก ท่วมเหมือนกันทุกที่ครับ แต่ฝนเริ่มซาลงมาเล็กน้อย ตอนนี้ใครหยุด โอ้ครับดูครับโอ้ครับน้ำไหลโจกจากโจกจากเลยครับพี่น้องครับ ขอให้เบาๆลงครับแล้วก็ ให้น้ำระบายให้ทันครับ ถ้าอย่างนั้นนี่ มีสิทธิ์ท่วมแน่นอนครับ นี่อย่างเดียวคือภาวนาครับเนาะ นี่ฮะแป๊บเดียวครับขึ้นแล้วครับน้ำขึ้นแล้ว พายุถล่มตลาดสดแต่เช้ามืดครับ พ่อค้าแม่ขายน้ำตาเล็ดแน่นอน โอ้โหฮะ ก็เข้าใจครับเป็นเรื่องของธรรมชาติครับผมเนาะ เศรษฐกิจไม่ดีไม่พออยู่แล้วครับเนาะพายุยังมาเทซ้ำ โอ้ มีฟ้าร้องเลยครับพี่น้องโอ้โหตรงนี้ท่วมแล้วครับพี่น้องน้ำไหลก็มาแล้ว ตรงนี้ ต้องระวังครับผมเนาะ นะสี่แยกเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ ตกอย่างต่อเนื่องครับ ปีนี้น้ำดีจริงๆครับตกดีจริงๆ สุดๆไปเลยครับผม นะครับเริ่มซาถ้าเริ่มซาก็น้ำก็ จะระบายทันครับเนาะ ระบายถ้าไปเรื่อยๆก็ไม่เป็นไรครับเนาะ นอกจากอัดไม่หยุดไม่หย่อนครับ ถ้าไม่ซาเนี่ยแป๊บเดียว นี่เริ่มซาแล้วเนาะ เออเนี่ยเริ่มซาแล้ว ภาวนาให้มันซามาครับอย่าอัดมาอย่างนี้ครับผมถ้างั้นมี ที่สุดแน่นอน ไม่รู้ว่าหน้างานพวกเราเป็นยังไงครับตอนนี้ เละหรือเปล่าครับผม เทลงมาอีกรอบครับช่วงหกโมงครึ่งครับ เริ่มซาแล้วครับ อย่างนี้ก็ไม่มีใครออกมาจับจ่ายใช้สอยแล้วครับผมว่าผลอย่างนี้ครับเนาะ มาก็ซื้อของไม่ได้ครับ เลือกที่จะไม่มาดีกว่าครับผมเนาะ เลือกที่จะไม่มาดีกว่า สถานการณ์แบบนี้ครับลำบากจริงๆครับผมกับพ่อค้าแม่ค้า และคนที่มาซื้อของครับ ตัวเราก็มาอัปเดตสถานการณ์ครับ กับวันที่พายุเข้าครับ อ่ะ ก็ดีหน่อยครับนี่ฮะเริ่มซาลงมา โอ้นึกว่าแต่จะไม่หยุดครับ ถ้าไม่หยุดมีเฮแน่นอนครับผมเนาะ ถ้าไม่หยุดนี่มี เฮแน่นอน นะครับผมตอนนี้ก็คือหยุดมาเล็กน้อยแล้วอ่ะ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังใจพวกเราครับ สู้กันต่อครับผม ก็มาอัปเดตครับสถานการณ์บ้านเมืองสถานการณ์เทศบาลสถานการณ์ที่เราค้าขายอยู่ครับสถานการณ์ที่เราอยู่ อ่ะแล้วก็ให้ดูกันครับผมเนาะว่าวันนี้วันที่สิบเจ็ด พายุถล่มเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ วันนี้น่าจะหลายระลอกครับผม เดี๋ยวค่อยเจอกันครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับสวัสดีครับ